การฟังธรรมคือการฟังเรื่องราวของความดี ความดีที่แฝงไปด้วยคติที่เป็นกัลยาณมิตรต่อเรา คือช่วยโน้มน้าวจิตใจให้เราถึงกองทุกข์ที่อยู่ต่อหน้าให้เราเกิดปัญญาพิจารณาทุกข์เพื่อที่จะปล่อยวางทุกข์นั้นออกไป จิตใจของเราเอาแบบปุถุชนปุถุชนถ้าไม่มีสิ่งโน้มน้าวฉุดรั้งออกมาธรรมชาติของจิตมันจะชอบไหลลงต่ำ คือไหลไปสู่ความคิดความปรุงแต่งสุดท้ายจิตใจดวงใสๆก็ตกไปอยู่ในอ้อมกอดของกองทุกข์ แต่ถ้าหากจิตใจมันได้ฟังเรื่องราวของความดีบ่อยๆมันก็จะค่อยๆมีสติมีสัมปชัญญะมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องราวนั้นๆ พอได้ฟังเรื่องราวของธรรมะมันก็จะเกิดการพิจารณาตามคือพิจารณาตามให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อใดที่จิตใจมันยอมรับความจริงได้มันก็จะมีความรู้สึกสบายผ่อนคลาย เบาโล่งโปร่ง อุปมาเหมือนกับคนแบกก้อนหินขนาดหนักเมื่อก่อนก็รู้อยู่ว่าหินมันหนักแต่มันไม่ฉลาดพอที่จะวางก้อนหินนั้นลงได้มันจึงแบกไว้บนบ่าหนักๆอย่างนั้น แบกไปเดินไปเหนื่อยไป แล้วก็ท้อไป ที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าหลง หลงว่าหินก้อนนั้นมันมีประโยชน์ ไอ้ที่มันมีประโยชน์ก็เพราะว่ามันได้ประโยชน์จากการขี่คอเราสบาย แต่คนที่แบกมันอยู่นั้นมันหนักอยู่ร่ำไป แต่พอมีวันหนึ่งมีคนมาบอกวิธีให้เราวางก้อนหินนั่นทิ้งลงเสียเมื่อเราได้ฟังเขาพูดเขาชี้แจงเราก็ตัดสินใจวางก้อนหินนั่นทิ้งพอก้อนหินก้อนหนักหลุดออกจากบ่าความเบาสบายมันก็เกิดขึ้นในฉับพลันทันใด การที่เราได้มีโอกาสมาฟังธรรมก็เช่นกัน ใจของเราที่แบกทุกข์มาทั้งวัน พอเสียงธรรมเริ่มบรรเลงขึ้นเข้าสู่โสตประสาทหูหากผู้นั้นประตูหัวใจเปิดแล้วเสียงธรรมก็จะไหลเข้าไปสู่ใจ เมื่อจิตใจมันเห็นความจริงในข้ออรรถข้อธรรม พิจารณาจนวางลงได้ทุกข์ที่เคยแบกไว้ก็ไม่มีอิทธิพลต่อจิตต่อใจ เมื่อใจวางทุกข์ลงได้ความเบาสบายก็จะปรากฏ ไอ้ใจที่มันเบาสบายนั่นแหละคือบุญอานิสงส์เกิดจากการฟังแล้วก็พิจารณาตาม หากเราวางใจให้เบาสบายได้ทั้งวันทั้งคืน ลองนึกดูสิว่ามันจะมีความสุขขนาดไหน บุญมันจะมากขนาดไหน พระอริยบุคคลท่านก็วางใจอย่างนี้ จิตใจของพวกท่านจึงเบาสบาย ไร้ทุกข์ ไร้กังวล เราเป็นปุถุชนถึงวางไม่ได้เหมือนอย่างพวกท่าน ทั้งวันมันต้องเผชิญกับโลกกับงานกับคน มันทุกข์มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยมันไป กลางวันทุกข์ แต่กลางคืนก่อนนอนหลับตาก็ให้มันพบกับความเบาสบายบ้าง ไอ้ใจที่เบาสบายนี่แหละ มันจะทำให้เราหลับสบายอย่างมีความสุข เราอย่าไปกักขังทุกข์ไว้ในใจเลย ให้เราบอกกับทุกข์ว่า เออ พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันใหม่ คืนนี้ฉันขอหลับสบายสบายก่อน ให้ลองสังเกตดูว่า ก่อนหลับตาจิตใจมันเบาสบายผ่อนคลายแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมา เราจะพบกับความกระปี้กระเป๋า สดชื่นแจ่มใสเป็นอย่างมาก ลองตรึกตรองดูให้ดีเถิดว่า วันหนึ่งหนึ่งนั้น เราทุกข์เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะความคิดมันลากเรา ลากไปขึ้นสวรรค์ก็เป็นสุข ลากไปลงนรกก็เป็นทุกข์ สุขทุกข์ปะปนคละเคล้ากันอยู่ทั้งวัน ก็เพราะความคิดความปรุงแต่งของเรานี่แหละ ธรรมชาติจึงให้มนุษย์มีเวลาพักผ่อน คือในยามกลางคืนให้เราได้หลับนอน ให้จิตใจมันได้พักผ่อนจากความคิดจากความปรุงแต่ง มันปรุงแต่งมาทั้งวัน